สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม .สี่ กันนะครับ จงหาคำตอบของอสมการต่อไปนี้พร้อมทั้งแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับเก้า นำลบเศษหนึ่งส่วนสามไปคูณทั้งสองข้าง ลบกับลบ คูณกันจะกลายเป็นบวกสามกับสามตัดกันเหลือ x ทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือเก้าคูณกับลบหนึ่งส่วนสามเอาสามไปหารเก้าได้สามยังคงเป็นลบเหมือนเดิม คำตอบที่ได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสามแสดงบนเส้นจำนวน ข้อที่สองลบหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง นำลบสามคูณทั้งสองข้าง ลบกับลบกลายเป็นบวก สามกับสามตัวนี้ตัดกันเหลือ x สามคูณลบสองได้ลบหก คำตอบที่ได้คือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหก แสดงบนเส้นจำนวน ข้อที่สามลบ x ส่วนหกน้อยกว่าหนึ่ง นำลบหกคูณทั้งสองข้างลบลบกลายเป็นบวกหกหารด้วยหก เหลือ x มากกว่าหนึ่งคูณลบหกก็ได้ลบหก x มากกว่าลบหก แสดงบนเส้นจำนวน ข้อต่อไปลบ สี่ เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบ คูณด้วยลบหนึ่งส่วนสี่ทั้งสองข้างลบกับลบกลายเป็นบวกสี่กับสี่ตัดกัน ได้ x มากกว่าหรือเท่ากับยี่สิบคูณลบหนึ่งส่วนสี่ยังคงเป็นลบสี่หารยี่สิบได้ลบห้าคำตอบคือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบห้าแสดงบนเส้นจำนวน ข้อห้า สิบแปดบวก หก เอ็กซ์ มากกว่าศูนย์ นำสิบแปดไปลบออกทั้งสองข้าง เหลือ หก เอ็กซ์ มากกว่าลบสิบแปด หก เอ็กซ์ คูณกับหนึ่งส่วนหกทั้งสองข้างหกกับหก ตัดกันเหลือ x หกหารลบสิบแปดได้ลบสาม x มากกว่าลบสามแสดงบนเส้นจำนวน ต่อไปข้อที่หกลบ x ส่วนห้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นำลบห้าคูณทั้งสองข้างลบกับลบเป็นบวก ห้าหารห้าได้ x ศูนย์คูณลบห้าได้ศูนย์ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงบนเส้นจำนวน ข้อที่เจ็ดลบ สาม x มากกว่าหรือเท่ากับสิบสอง คูณด้วยลบหนึ่งส่วนสามทั้งสองข้างลบกับลบเป็นบวกสามตัดสามเป็น x สาม สี่ สิบสองเป็นลบสี่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสี่แสดงบนเส้นจำนวน ต่อไปข้อที่แปดลบหนึ่งลบ x ส่วนเจ็ดน้อยกว่าหนึ่ง ลบเจ็ดคูณทั้งสองข้าง เจ็ดกับเจ็ดตัดกันลบลบเป็นบวกนะครับ ลบเจ็ดคูณหนึ่งได้ลบเจ็ด x มากกว่า ลบเจ็ดแสดงบนเส้นจำนวน ต่อไปลบ สาม x ลบยี่สิบเอ็ดมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นำยี่สิบเอ็ดบวกทั้งสองข้าง ตรงนี้ก็จะเหลือลบ สาม x ลบยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดกลายเป็นศูนย์ ศูนย์บวกยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดต่อไปคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสามทั้งสองข้าง ลบลบเป็นบวกเหลือ x ทางด้านซ้าย แล้วก็ทางขวาสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดติดลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ด แสดงบนเส้นจำนวน x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ด ข้อที่สิบลบ x ส่วนสองลบหนึ่งมากกว่าศูนย์ ลบ x ส่วนสองลบหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าศูนย์บวกหนึ่งเอาหนึ่งบวกทั้งสองข้าง ลบ x ส่วนสองมากกว่าหนึ่งต่อไปนำลบสองคูณทั้งสองข้าง จะได้ x น้อยกว่าลบสอง แสดงบนเส้นจำนวน สวัสดี